สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ สี่ห้าหนึ่ง นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ แต่ก่อน เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเหรียญเก่านะคะ สภาพเหรียญเก่า สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ด้านหลังเหรียญเขียนปีหนึ่งสองค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ จะเป็นปีหนึ่งสองนะคะ สวยๆ เก่าๆ สภาพใช้มานะคะ รายการนี้นะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้ สวยๆ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระชัยนะคะ พระชัยเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้มา องค์นี้นะคะ เก่ามากอะ องค์นี้นะคะ เก่ามากๆนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะ คราบกุคราบเก่าตามซอกนี่คือเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้ ใต้ฐานนะคะ ไม่มีกิ่งนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะจ๊ะ รายการที่สี่นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นั่นนะคราบกุคราบเก่านี่คือชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ สวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงค่ะ แห้งๆเก่าๆ มวลสารยังเห็นชัดเจนนะคะ รายการนี้นะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่จ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อ รูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆค่ะ คราบไข เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ รูปหล่อองค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆสภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้ค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อโลหะสีเงินฉลุลายค่ะ เม็ดตาท่านเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีนะคะ รายการนี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่หกค่ะ สวยๆเก่าๆเป็นเหรียญฉลุลายนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังเขียนปีสองสี่หกเจ็ด เนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เป็นเหรียญฉลุลายรายการนี้นะจ๊ะ รายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะจ๊ะ รายการที่เจ็ดนี้นะ เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี องค์นี้นะคะ เหรียญเจ้าสัวเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะ สวยเดิมสภาพดีรายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปดแล้วค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปดแล้วนะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารลอยๆสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้รายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รูปหล่อเก่าๆ องค์นี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสะไม่ทราบปีสร้างนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าๆ เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบค่ะ เป็นพระปิดตา องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆนะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นเลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้านะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ ใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนอยู่เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญปี ปีหกเก้า เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เนาะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมขอบข้างนะคะ เนี่ยนะขอบข้างรายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะ เส้นเหรียญสีสวยหน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เนี่ยนะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเป็นเหรียญเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนนะคะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆ มียันด้านหน้าแบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เขียนปีสองห้าหนึ่งสาม ขอโทษทีค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดจ้ะ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆเลย เหรียญหลวงปู่ศรีนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่แล้วค่ะ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านี่คือชัดเจนเลยนะ ด้านหลังจะปั๊มตาเจดีย์แบบนี้จ้ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้นะ คราบกุคราบเก่านี่คือเยอะมากอะนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีทองสวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย มีคราบเบ้าติดมาตามซอกด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบเบ้าจะติดมาตามซอกแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองรายการนี้นะจ๊ะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาท่านยังชัดเจนนะคะ หัวไหล่กลมๆอยู่นะ เส้นเหรียญสวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ดอกจันตรงสวยไม่มีห่วงนะคะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่าไม่มีห่วงนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ เป็นพระปิดตาเนื้อไม้ องค์นี้นะคะ พระปิดตาเนื้อไม้ค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อไม้องค์นี้นะคะ เก่าๆแห้งๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบา สวยเดิมนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ องค์นี้นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินฉลุลาย เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินฉลุลายแบบนี้เลย หน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่ค่ะ สวยๆเดิมๆเป็นเหรียญฉลุลายนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ขอบข้างนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ รายการนี้นะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เห็นเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ใบหน้าสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้นะ เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระรอดเนื้อดินองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ติดใบหูทั้งสองข้างค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เนื้อดินแห้งๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนื้อดินเก่าๆ เนื้อดินแห้งๆ ไม่ทราบกุนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ พระกิ่งอุปคุตสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนค่ะ เส้นเหรียญสวยๆ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆแบบนี้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาท พระคงเนื้อดินนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะ หน้าตาท่านยังพอเห็นชัดเจนอยู่นะคะ พระมเหสวนองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เสียนท่านสวนกันแบบนี้เลยนะคะ เสียนสวนนะคะ เสียนสวน เนื้อชินแห้งๆ เนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะ รายการที่ยี่สิบห้านี้ค่ะ เป็นพระขุดสระเนื้อผง องค์นี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงหนึบๆ แห้งๆ แบบนี้เลย มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะจ๊ะ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนี้นะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยนะคะ ไม่ทราบกุค่ะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ มวลสารชัดเจนดูดีทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีเนื้อดินเก่าๆแห้งๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย นิ้วมือนิ้วเท้าท่านเป็นเส้นๆชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าท่านสวยดูดีแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญ เนื้อสีเงินแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดแล้วค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินองค์นี้นะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้นะ องค์นี้นะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย ใบหน้าชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อชินค่ะ แห้งๆเก่าๆสภาพดีนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะ เป็นเซตที่หนึ่งนะคะ น้องเริ่มจากเซตที่หนึ่งวันนี้มีมาสามเซตนะ เซตที่หนึ่งนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเริ่มจากเนาะ เริ่มจากนะคะ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็ก เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ สวยๆนะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ ใต้ฐานนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทรายการนี้ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อองค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อขันลงหินค่ะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อขันลงหินนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อขันลงหินนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ รายการนี้นะ หลวงพ่อเงินนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตง เนื้อโลหะมีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่าเขานะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆเลยค่ะ คราบเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆ ใต้ฐานมีโค้ดตัวเลขค่ะ รายการนี้นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปของเซตที่หนึ่งนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ คราบกุคราบเก่านี่คือตามซอกนี่เห็นชัดเจนแบบนี้เลยอะนะ ตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พระพุทธชินราชเนื้อสีเงินนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานมีโค้ดค่ะ รายการเซตที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ รายการเซตที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตที่สอง เซตที่สององค์นี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการเซตที่สอง เซตที่สองแล้วนะจ๊ะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเริ่มจากนี่นะ ตะกรุดค่ะ ตะกรุดหลวงปู่สุขลงรักถักเชือกเก่าแห้งแบบนี้เลย เนี่ยนะ มีร่องรอยของการลงรักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ หัวท้ายนะคะ หัวท้ายคือเก่ามากๆอ่ะ ด้านในอ่ะนะคะ นี่นะ หัวท้ายด้านในเก่ามากๆเลยนะคะ ตัวตะกรุดนะคะ เดี๋ยวน้องจะซูมให้ดูนะ ตัวตะกรุดนะคะ มีคราบลงรักเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีคราบรักคราบลาด้วยนะคะ เนี่ยนะ สวยๆชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบรักคราบลานี่คือเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนี่นะ ทั่วทั้งองค์เลยจ้ะพี่ เนี่ยนะคะ หัวท้ายนี่คือด้านในเก่ามาก ด้านในคือเก่ามากๆเลย เนี่ยนะคะ น้องให้ดูเลยนะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการนี้เซตที่สองค่ะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปยังเซตที่สองอยู่นะคะ พระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ มีการลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ยังเห็นมวลสารชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้นะ ยังเห็นมวลสารสวยๆชัดเจนดูดีอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่รายการเซตที่สองนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะ ยังยังอยู่เซตที่สองนะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้เนาะ ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ หนึ่งพัน บาท องค์นี้นะคะ หนึ่งพัน บาทเซตที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เซตสุดท้ายเนี่ยนะคะ เซตสุดท้ายนี้นะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงิน เซตสุดท้ายนี้นะคะ เป็นเลี่ยมเงิน องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยกระไหล่ทองเก่านะคะ กระไหล่ทองเดิมแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เม็ดตาท่านยังเห็นอยู่ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้านะคะ เนื้อทองแดงกระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิมแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เนื้อทองแดงกระไหล่ทองเก่า เส้นเหรียญสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เส้นเหรียญสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองเก่าแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวหนังสือเป็นยันนะคะ เขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ด ด้านหลังเหรียญนะคะ เขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ กระไหล่ทองเก่าเนาะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวสภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านยังพอเห็นชัดเจนนะคะ ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เก่าๆสภาพใช้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย เปิดหน้าเปิดหลัง สองพัน บาทนะคะ รายการนี้ สองพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วจ้ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ มีเส้นรัศมีด้านหน้า ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบกุ ใบหน้าท่านยังเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นรอยจาน เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ สองพัน บาทนะคะ รายการนี้ สองพัน บาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ สองพัน บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ สุดท้ายนี้นะจ๊ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ